ดีครับนี่ครับคลิป Angry Bird ครับพาหนะพารวย3ล้อบรรทุกจอมลุยนะครับ จาก DTM MOTOR จะเดินทางไปภาคตะวันออกครับ คันนี้จะไปที่ วัดเขาสุกิมนะครับวัดเขาสุกิมและอีกคันที่อำเภอท่าใหม่ครับ สีส้มสดใสครับจะไปช่วยงานใน สวนทุเรียนครับทั้งสองคัน นี่คือความมาตรฐานจาก DTM MOTOR นะครับ รถ3ล้อบรรทุก ที่ยอมรับในคุณภาพกันทั่วประเทศครับสองคันนี้จะเดินทางไปภาคตะวันออกครับจังหวัดจันทบุรี ไปขี่ให้ น่ารักขี่ให้แข็งขันนะครับช่วยประหยัดต้นทุนการขนส่ง รูปลักษณ์สวยงามครับโดดเด่น แข็งแรงทนทาน นี่คือรุ่น Angry Bird ครับ Angry Bird 3ล้อจอมซน3ล้อจอมลุยพร้อมเดินทางไปที่จันทบุรีครับ ขอบคุณครับ